เหลื่อมตาบ่ จะได้ลูกจะไปดัดฟัน
กะเป็นห่วงลูกหั้นแหละ ทำอิฐมันก็สิบ่ทันรู้แหละ มันก็สิค่อย
เฮ็ดหม้องนี้หั้นเป็นเทิงหม้องล้างถ้วยหม้องล้างไฟว่าซั่นซะเพราะว่าอยู่ในเรือนหั้นเฮ็ดแล้วมันน้อยหั้นนะเรือนเรามันน้อยทางในก็เลยว่าสิพากันอันเฮ็ดอยู่นี่เป็นหม้องดังไฟเป็นขี้ไฟน้อยเนาะแม่เนาะ
มันดังบ่ได้ ย่างค่ะนี่เออ
กินอีสังนะคะเนี่ย
ขนม โอ้
ลูกชายสร้างเนาะพี่น้องเนาะกินแน่ให้กินอยู่บ่
ย อยากเห็นไห้เนาะเราก็
<laughs>
โอ้อยู่ใน ให้ป้าไหม
เออมาให้ป้ามา
เขาให้ กว่าจะคลอดต่อพ่อเจ้านี่คอย
เป็นจังได
เหลื่อมตา
เหลื่อมตาบ่จะได้ลูกจะไปดัดฟัน
กะเป็นห่วงลูกหั้นแหละ ทำอิฐมันก็สิบ่ทันรู้แหละ มันก็สิค่อยเข้าไปเข้าไปแหล้ว
มันเป็นจังได
มันแปลกในตา
มันแปลกในตาบ่
เออ
FC ถามไปดัดฟันคืออยู่บ่ FC ถามว่า
ฮะ
น้องแน้มไปดัดฟันคืออยู่
กะเออแขวเพิ่นมันห่าง มันกะวางกะเวงเด้ลูก บัดแล้วพู้นแหล้วมันจั่งสิงาม
บัดเดี๋ยวมันจังสิงามเนาะ
เฮ็ดใหม่นี่มันก็บ่ทันงามดอกลูก
ทำอี <laughs> ทำอีดีแม่ว่าบ่อยากให้ดัดเนาะน้องแน้มก็บ่อยากดัดคือกันแต่ว่าไปหาหมอแล้วหมอคือน้องแน้มเว้าหั้นแหละแขวซะแม่นแขวลูกแกจะไปถอนแขวแม่งข้อยแต่ยังน้อยหั้นมันห่างเบิด
ห่วงเพิ่น
บัดนี้แขวหั้นมันล้มคือสมมุติมันห่างจังซี้เนาะ
อืม อืม
แล้วแขวตัวนี้มันไปตำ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 แล้วมันสิมาตำหาทางหน้าพี่ติบัดนี้คันเจ้าบ่ไปดัดแต่ว่าก็
อืม อืม อืม
ถามว่าดัดบ่ก็บ่อยากดัดแต่จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าดัดนี่ก็เทิงเจ็บพี่ใดบ่แม่นสิว่าเทิงเจ็บโตเสียเวลาอีกแต่ว่าก็ต้องจำเป็นได้ดัดเนาะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้นี่คือจั่งว่าอันนั้นสิมาอัปเดตเพดานให้อันนั้นการสาดอยู่ข้างเรือนหั้นแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องแน้มสิพาย่างไปเบิ่งแต่ว่าซะแม่ว่าเงินก็ยังน้อยหนึ่งงบยังน้อยหนึ่งก็เลยมาปรึกษากันว่าซะแม่นี่สิเฮ็ดบ่อนดังฟืนดังไฟอยู่หลังบ้านน้อยตืมน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแผนว่าจั่งใดก็แม่
อืม อืมอืม อืม มันเฮ็ดกินอยู่ในเนี่ยมันอับ มันเข้าในห้องนอนเข้าอิหยังแล้วมันอ
แม่
ั
น
บ พอดีก็เลยว่า
เรือนครัวเราทางในหั้นมันน้อยคือทุกคนเห็นหั้นแหละอันน้อยๆหนึ่งเรือนครัวในเรือนเรามันหลังน้อยเนาะ
อาเออ เออๆ อา
ก็เลยว่าสิเฮ็ด
บัดนี้ก็สิเฮ็ดเรือนครัวหน่อยหนึ่งลูกเอ้ย
เฮ็ดเรือนครัวน้อยหนึ่ง
อะ
ไปย่างไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิไปเบิ่งอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอีแม่ก็ว่าสิเฮ็ดต่อเจ้าสิไปสิได้ซะแม่
ข้อยไปหากินหยังสิว่าอยากกินมีบ่
กินหมี่บ่เออจักหน่อย
เออ เอิ้นเอื้อยยาเพิ่นติ
โซพาไปกินหมี่แหละพี่น้องข้าวต้มข้าวเปียกปลาอยู่เรือน ก็สิกินข้าวเปียกที่กินหมี่บ่ได้หรอกยำบ่ได้เนาะ
อืม เออก็ชวนเอื้อยกับเอื้อยยาแหล้วไปกิน
นี่พี่น้อง แต่ย่าแล้วนอน
ไปสองคน
แล้วตื่นแต่เช้าผู้เฮ็ดข้าวเปียกวันเสาร์ นี่พี่น้องแล้วแล้วเด้อการสะอาดเฮานี่ นี่แล้ววันเสาร์นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่แล้วแล้วเพิ่นก็ต่อเลย อันนี้เพิ่นทาสีเหลี่ยมสีหายสีก็สิเป็นแบบเปื้อนๆแหน่น้อยนึงเนาะเพราะว่า เพิ่นว่าทานำหลังเด้อ้ายเลาว่าทานำหลังมันก็เลยเปื้อนเนาะซั้นหั้นไง เว้าก็บ่ลึงเนาะดัดฟันอยู่ก็บ่ลึงเนาะพี่น้องเนาะ
เช้าก็หาแม่เฒ่าหอมมาถางหญ้าซอยนี่แป้นหมด้
โอ ทางหญ้าดินบ่เพชรนี่บ่
เออ
แป้นแป้น
อืม
โอ้สะแม่ทางหญ้าเนาะแป้นเป็นแป้นเนาะพี่น้องเนาะ
เมี้ยนไม้ลงพู้นเบิดซะ
ปานสิเฮ็ดงานเนาะเจ้าทางก็ได้เนาะ
เออสิเฮ็ดงานดองแม่เฒ่านี่แหละ
<laughs> โอ้ยน้องสาวลองแม่เฒ่าก่อน
บ่ดองแม่เฒ่า
<laughs>
นั่นได้ลูกเขยหลายประกาศหาพ่อเฒ่า
นี่เฒ่ารวยมาเฮ็ดใส่ได้
เอ้าเราเย็นเรา
เย็นแหล้วมีฝุ่นมีแฮทรายแหละเนาะ นี่เด้พี่น้องมันก็ยาวประมาณนี้เนาะเฮาก็สิจงไว้เป็นจั่งซี้อีแม่ว่า จงให้มันมีแดดเข้าแล้วก็สิปลูกหญ้าปลูกบางเทื่อแดดคันมีหัวมีหยังก็เป็นตาปลูกอยู่ผักเนาะเฮ็ด โต๊ะตั้งขึ้นปลูกแบบออร์แกนิกหั้นนะ มื้อนี้นี่เราสิเฮ็ดหยังก่อนเนี่ยนะ
ก็
ก่อแบบก่อนเนาะ
โดย
หม้องจุดนี้เราสิเฮ็ดเรือนครัวเด้อพี่น้องเด้อหม้องนี้นี่เด้อเป็นเรือนครัวน้อยว่าซั้นซะ
อืม
ทางในมันแคบหลาย
ซื้อน้ำก้อนมาใส่ น้ำเย็นเราแหน่น่ะลูก ก็ อันนั้นอยู่หั้นเออเปื้อนแล้วก็ล้างแล้วก็ถอกเอาน้ำอยู่ในหั้นลูก
จ้ะ
หาเอา
หน้ากะโหลหั้นซะแม่นมันเป็น60นะหั้นแผ่นกะโหล
เออ60เขาก็สิติดงามเองเขาดอก
นี่แหละพี่น้องนี่เอ้าจับให้แหน่ ก็คือแบบว่าอันแผนเราเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดหม้องนี้หั้นเป็นเทิงหม้องล้างถ้วยหม้องล้างไฟว่าซั้นซะเพราะว่าอยู่ในเรือนหั้นเฮ็ดแล้วมันสิว่าจั่งใดวะควันมันเข้าห้องห้องมันน้อยหั้นนะเรือนเรามันน้อยทางในก็เลยว่าสิพากันอันเฮ็ดอยู่นี่เป็นหม้องดังไฟเป็นขี้ไฟน้อยเนาะแม่เนาะ
อืม ดังบ่ได้ อืมๆ
นี่แผนเรานี่สิเฮ็ดหม้องนี้นี่ เป็นอันนี้นี่พี่น้องอ่ะย่างมานี่ติเฮ้ย นี่ แผนเรานี่สิเฮ็ดหม้องนี้เป็นหม้องว่างของเนาะนี่กระเตื้อน้อยๆเป็นหม้องวางของพี่น้องแล้วก็หม้องนี้นี่เป็นอันบ่อนล้างถ้วยล้างบวงหั้นนะ
อืม
อย่าแคบเด้อนี่นะ
บ
มันต้องมายืนอ่ยู่พี้ๆได้นี่หม้องล้างถ้วย
เอ อเขารู้เลยนะเราอันนี้แหละ
เออ
อืม เราแต้ม
นี่ก็เป็น แล้วนี่ก็เป็นหม้องล้างไฟนี่เด้อพี่น้องเด้อหม้องล้างไฟนี่เอื้อยตาดำว่าย้านบังวิวเพิ่นบ่บังหรอกพี่น้องวิวก็ยังมีหม้องนั้นอยู่
พู้นที่จะเอาอันแฟนมาจัก10คนพู้นก็บ่ว่างเด้อพี่น้อง
<laughs> เอื้อยตาดำเอื้อยของน้องแน้มตาดำสาวลาวใต้หั้นแหละ
<chuckles> บ่บังดอก
เพิ่นเว้าว่าเออมันสิบังวิวก็เลยว่าเออก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะบ่บังดอกพี่น้องเพิ่นย้านบังวิวเพิ่น
อืม อืม
FC จักหน่อย FC มาบ่เห็นว่าซั่นเหลียวบ่เห็นหากเห็นอยู่ข้างนั้นเนาะพี่น้องเนาะเออหั้นนะ
อืม อืมอืม
มามามาย่างมาบัดนี้ซะแม่ก็เฮ็ดดินทรายอันนี้อยู่นี่แหละเด้พี่น้องนี่ ซะแม่ก็มื้อวานนี่ก็เอาพากันอันนั้นเอาดินทรายมาถมหม้องนี้เนาะ
อืม
เอามาเทื่อละคู่น้อยคู่น้อย เพราะว่าเวลาเราใส่หญ้าอิสังมันสิงามเดะเราปลูกหญ้าก่อน
อืม
เลี้ยงเฒ่ารวยบ่เฮ็ดคอกเลี้ยงเฒ่ารวยบ่แม่
อืม
ทางนี้
อืม
โอ๊ยบ่เฮ็ดนะ
อืม
เอาคือขี้น้อยเอ้ยอันนี้ เป็นหยังเดี๋ยวสิเป็นช่างแป้งกอกบ่นี่หำหือช่างแป้งกอกน้ำบ่นี่ โอ้ ว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เปื้อนเบิดต้นตู้หันเบิ่งแขวแขวให้ FC เบิ่งแหน่แขวสิออกก็เลยแขวยังอันเดียว เอานั่งเบิ่งเพิ่นเด้อจ้ะเด้อคุ้มหมายแล้วเฮ็ดเด้อ <laughs>
ถางหญ้าแต่เช้าเบิ่งก็บ่เห็นตาหอมหาเลามาถาง
เออ แม่นบ่ จะตื่นแต่เช้าพู้น
อืมตื่นเมี้ยนไม้เด้
เออ ก็ห่มถือว่า
แป้นงามเบิดอะเด้
แปลนงามห่มแต่ว่าดินตัวนี้ก็แต่กี้ก็เป็นดินเราแต่อีแม่ว่าปั้นให้น้องน้องชายเนาะพี่น้องเนาะปั้นให้ลูกอันฮักแพงกันนี่ล่ะ
อืม อืมอืม ตัวนั้นหั้นก็เอาปะไว้ห่มเพราะว่าอนาคตมันสิห่มมาให้เราพู้นใดตอนนั้น
ก็เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ยเสียดายอยู่ปั้นให้เพิ่นสมัยนั้นก็บ่มีเงินเนาะ
เออเสียดายบ่มันเราก็เป็นคนบ่มีนี่แหละแต่ว่ามาคิดเห็นสมัยนี้เราก็เสียดายแต่ว่าก็เอื้อยน้องเราเอง
อืมก็
เออ
ปั้นบ่แม่นเอื้อยน้องแท้ๆก็ส่ำเอื้อยน้องแท้ๆ
เออเออ เป็นส่ำเอื้อยน้องแท้ๆเรานี่แหละพึ่งพาอาศัยกันได้
เพิ่นก็เลยว่าปั้นให้กันสมัยแต่กี้ว่าซั้นซะคันธรรมดามันก็เป็นดินเราหั้นแหละ
เออก็ได้ปัน แม่เฒ่าติ๋งก็เสียดายอยู่
อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเราก็
อืม
มาอยู่ใกล้กันพอได้เป็นหมู่กัน
แม่นแต่ว่า
อืมอืม
นี่ก็ห่มหลายแหละเนาะแม่เนาะ
เออนี่อนาคตกกไม้มันสิห่มมาหาเรานี่
อืม
ต้นนี้นี่บ่เอาออกเลยบ่าวเพชรบ่เอาบ่าวเพชรให้มันเย็นเวลา
ตัวใด
นี่แหละกกไม้ตัวนี้แหละ กกไม้อยู่ดินบ่าวเพชรนี่เข้าใจบ่
โอ
เวลามันสูงขึ้นมามันจะห่มมาหาเรา
้ กกตัวนี้นี่บ่
อืมมันจะห่มมาหาเรา
โอ้ว่าแนวนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็แม่นได้เนาะกกอิหยังศิลาบ่แม่
อืม กกเดื่อ
กกเดือแม่นอยู่กกเดือเบิ่งข้อยสิย่างไปเบิ่ง
อืม
ย่างมาเบิ่งพี่น้องมันแม่นอยู่บ่กกเดือ โอ้แปลนเป็นแปลนเนาะแม่เนาะ หือข้อยเลยคิดว่ากกศิลาบ่แม่น
นี่แม่ใหญ่ติ๋งนี่ก็อยากเฮ็ดงบปูพืชอยู่ งบเปิดแต่ผู้ใดสิซอยแม่เฒ่าติ๋งมาเด้อไผสิเปแม่เฒ่าติ๋งนี่
งบเบิด เออ <laughs> อ้าวปานเอิ้นแผ่บุญเนาะ
โอ้ยหยอกๆเอ้อ
งบเบิดแล วพี่น้องมีแต่ว่าเราเฮ็ดตัวนี้ก่อนซะปูพื้นก็จึงสินำหลังเอาไว้เดี๋ยวบัดถูกเลขสุดหน้าก่อน
โอ้ยว่านี่คันบักหน้า
หากก็บ่ได้
FC เอ้ยว่านี่ว่าสิซื้อลูกสร้างก็ว่ามันบ่ออกดอกตัวเก่าอีแม่มึนสิเอาเหล็กฟาดมันอยู่นี่นะ
เคยถูกจักเทื่อ เออก็เป็นนำเจ้าแหละของเจ้าบ่ซื้อเจ้าบ่ดื้อซื้อเอง
จะกระถึกอีกแล้ว ก็เลยเซยเขาจะกระถึกอีกแล้วว่านี่หั่น
อืม
ว่าสิซื้อ20,000พุ่น
<laughs> คือสิเป็นอันเพิ่นก็บ่เคยถูกหลายปานนั้นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าดีอยู่
ก็ว่าสิซื้อโอ้ยมันบ่ออกดอกตัวเก่าว่าเสียใจอยู่
ถือว่าเฮงอยู่ หากก็สิเฮงเรื่อยๆก็บ่เคยดอกบ่เคยถูกเลขหลายปานสุดๆนี่ก็ย้าน 2,000 เนาะซะแม่ถูกล้านห้าบ่แม่
หาเลข3ตัวหั่นบ่เกิน10,000 เลข2ตัวหั่น 20,000 ว่านี่ก็ว่าสิซื้อ 39 79หั่น20,000 ทั้งเฒ่าสร้างก็มันบ่ออกดอกเลขตัวเก่าตื่นเช้ามาเพราะอย่าเอาเหล็กฟาดงอนมันนี่
อืม บ่เกิน 10,000 บ่เกิน 8,000 บาท 7,000 บาท อืม
จันไหนอีกแล้วเด้นั่นล้านสี่
<laughs> เออเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งซั้นล่ะมันเฮา
พอได้ตืมกันนั่นแหละ
มันก็เฮาสิเฮงเรื่อยๆก็บ่หลายแหล้วเนาะก็สิว่า
เอ อแต่ว่ามันเฮาว่าสิซื้อแล้วลูกก็ว่าบ่ให้ซื้อบ่ลูกสร้างค่ะ
อืม
ว่าเลขตัวเก่าเฮาก็บ่ดื้อซื้อโอ้ยเสียดายล้านสี่เด้
โดย <laughs> เออ
<laughs>
เออเพิ่นสิเฮ็ดแบบก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมแต่แม่ หิวข้าวเลยน่ะ เขาสิ
เอ้าข้าวเปียกปลาคันบ่กินเจ้าก็ขี่รถอันนั้นไปกิน
โอ้โอ้ยยายก็เปียกป้า
แม่นข้าวต้มข้าวเปียกปลาไว้อยู่เรือน
บ่ ก็ได้ว่า เออสิไปอันนั้น จ่ายค่าอันนั้นสิมั่งคือเก่า
มันผู้ใดหั้นจักเกต
อืม
เออเอ้า นี่แหละพี่น้องนี่เราก็ใช้ปูนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นปูนเขียวนี่ห้าสอบ ห้าสอบกับปูนแดง
หกเจ็ดสอบ
สอบหนึ่งพี่น้องก็พอดี
ปูนแดงสอบหนึ่งปูนเขียวหกสอบ
เป็น 6 สอบ 7 สอบเนาะแล้วก็ ดินบล็อก200ก้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เอ้าก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็น้องแหนมก็จึงสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อ
อืมอันนี้ เฮือนครัวนี่สร้างกำลังสิก่อบัดเวลาก่อแล้วแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก
แม่นอันนี้เพราะว่าเพิ่นกำลังวางแบบว่าซั่นซะหากแต่ว่า FC ก็หลายคนเบิ่งนี่ก็คือสิเข้าใจได้แหละว่ามันสิเป็นแนวใดเพราะว่าเราหั้นว่าเรือนครัวน้อยขี้ไฟน้อยเนาะบ้านน้องแหนมว่าเนาะพี่น้องเว้าหลายก็บ่ได้ยังเจ็บแขวบ่ทันได้ลึงบ่ทันได้ลึงแขวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายแหน่ เอ้ยเดี๋ยว เพื่อน เดี๋ยวว่าจื้อถ้าเก๋สมอนะหำหือ
หือ
จะสิไปเฮาน้องอีสัง
เห็นมาว่าสิไปเห่าเฒ่าหำยาน
เพิ่นสิเฮาถ้าหำยาก
เฒ่าหำยานคนนี้
บ่ได้มาโดนได้ก็บ่จัก
เฒ่าหำยานคนนี้นักกินอีสังเลยหำยานคนนี้เออ
เออ กินอีสังถ้าหำยากลูกชายสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ย โอ้ยเฒ่าหำยานเพิ่นสิเมื่อสวรรค์บ่
ไปติดขนม
จะสิมาก่อสร้างซอย
นี่เหรอ
เอาเจ้าบ่ทางบ่แม่
พ่อจะบ่ฮะ
เออหาไม่เฒ่าหอมทางของเสานี่ที่เมียงไหน
เอื้อยขอกินแหน่
ช่าง
กินแหน่ให้กินอยู่บ่
ช่างเฮ็ดให้เนาะแล้วก็
โอ้ยหาแล้วนะ
ให้กินอยู่บ่นี่
ใส่แล้วนะเนี่ยบ่ได้ยากดอกว่าแต่เฮาใส่พวกแถวนี่ลูกเอ้ย
ขอแหน่โอ้ยแม่ให้ซื้อได้นี่บ่ได้กินที่ได้นี่
หายไหมลูก น้ำอยู่ใน หายป้าไหม เอาเด้อนะ
เออมาให้ป้ามา
เขาทางนี้นี่ก็เบื่อว่ามือนี่
เออให้กินอะดีเฮ้ยบ่ได้กินที่เลยนี่
บ่ดีบ่ดี ข่อยสิค้อนตอกคอเจ้านี่ข่อยเสียไปล้าน
ได้แล้วได้แล้วโอ้ยขอบใจ
กูสิซื้อเลขกระปูจังได๋จังปากเจ้าหองขากูสิบ่ลง
กินกับปากก็ ยำบ่ไหลเอาไว้คืนเอา
เอา
ขอบใจเด้อโอ้ยแต่สั่ง
มันบ่ออกดอกสิมาออกเก่าอยู่บอกเอาไปรถเพิ่นว่า บุญบ่มีเนาะ โลก
เอา
ตื่นมาเมื่อคืนนี่ว่า
ว่าบ่อยู่ว่าเศร้าจักเสือเหลืองเหล็กอีแม่นี่เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
โอ้ยมันเหลือใจสั่งจะได้ล้านสี่ล้านสี่กะ ล้านสี่กะ2,000ปลายเลยเด้
<laughs>